เฮ้ยไม่ต้องเท่าไหร่ว่ามาฉันพร้อมจะให้พวกนายเช่าอยู่นะ
โอ้สวัสดีครับคุณเป็นเจ้าของเอ่อหอพักนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเอาตังค์มา
เอาผมยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ผมมากับลูกของผมช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมผมแทบจะไม่มีข้าวกินอยู่แล้ว
ไม่ได้เว้ยค่าเช่าอ่ะห้องละสามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด
อืมขอโทษใหม่ได้ไหมครับ
โอ้ยปะโถยฉันจำราคาที่พูดไปตะกี้ไม่ได้แล้วเอาเป็นสิบล้านสี่หมื่นสี่แสนห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกแล้วกันพ่อครับทำไมมันแพงขึ้นนะพ่อ
คุณครับตะกี้มันแพงขึ้นมากกว่าเดิมหลายล้านเลยนะคุณ
อ่าไม่สนเว้ยฉันให้เวลาแค่ตัดสินห้าวิจากสิบล้านจะกลายเป็นยี่สิบล้านละ
ไปดีกว่าไอ้เจ้าของหอเช่าขี้งก บ้าบอ
เฮ้ยป้าพ่อป้าหนีกันไอ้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 เจ้าของคอนโดขี้งกไอ้ตุยตุยตุยฮะพี่ปับแกบังอาจทำอะไรฉันนะนะแกถูกทำลายกับฉันหลายเด็กเง่า
เฮ้ยปาลูกเรารีบไปแล้วไปดีกว่าแม่มโอ้ยปาลูกไปไปแล้ว
พ่อรอกูก่อนอ้าวกูวิ่งช้าเลยรอก่อนรอก่อนไอ้เด็กนี่มึงเจอกู นี่เนี่ยเป็นไงโอ้พ่อครับลูกผมก่อนพ่อลูกผมก่อน
ลูกไม่ต้องห่วงนะถึงแม้พวกเราจะมีน้อยแต่เราอ่ะก็ต้องฉลาดเลือกในการหาที่อยู่เดี๋ยวพ่อหาที่อื่นก็ได้มันน่าจะมีถูกกว่านี้ไอ้ลูกค้าคนนั้นน่ะขี้งกจริงๆเลยใช่ไหมลูก ลูกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงใครเนี่ยมึงมึงมึงเป็นใครเนี่ยอ๋อผมคืออมองอัดครับสวัสดีครับเอาแล้วลูกกูล่ะลูกอยู่ไหนอ๋อผมก็ไม่รู้ครับผมตามคุณมาเอาไอ้เวรนี่มึงก็มึงมาจากไหนเนี่ยอ่ะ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 โอ้โหแขนกูโอ้แขนกูโอ้อมองอัดไม่เกี่ยวนะครับไปละอมองอัดไปละโชคดีอ๋อเอาแขนกูคืนมาไอ้บ้าเอ้ยแขนฉันลูกฉันด้วยไอ้บ้าเอ้ยโอ้อมองอัดไม่รู้เรื่องอมองอัดไม่รู้เรื่องอมองอัดไม่ได้ทำอมองอัดไม่ได้ทำ
แม่ไอ้หนูนี่บังอาจมาถุยฉันเฮ้ยใครมาวะเนี่ยลูกค้าใหม่เหรอเฮ้ยแกเป็นใครอะ
อ่าอ่าสวัสดีครับอมองอัดไม่ได้ทำนะอย่าจับอมองอัดนะ
อะไรใครทำอะไร
อ๋อนี่เด็กอืมโอ้นี่เด็กเด็กเด็กบาดเจ็บนี่ครับทำไมไม่ช่วยเด็กล่ะครับ
อ่าแกอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน แกจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อ๋อที่นี่เหรอครับอืมไม่ไม่อยู่ดีกว่า
เฮ้งั้นแกก็ตายคนหนึ่งละกันนี่แน่
โอ้โหอมองอัดเกี่ยวอะไรด้วยโอ้ช่วยด้วย โอ้อมองอัดตายเลย
ไอ้นี่มันเป็นโรคจิตพ่อครับพ่อ เอ้ากระโดดตีลังกาหนึ่งทีอ่ะก่อนตายอ่ะอ่ะก่อนดิ้นก่อนอ่ะจะเอาจะอ่ะ ไอ้หนูนี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยโอเคเอาละฉันจะจับแกเข้าคอนโดไปซะบังอาจมาถุยน้ำลายใส่ฉันไปไอ้หนูนี่ไปไปกับฉันไม่ไม่ไม่เออไม่เออ
แกเป็นไอ้
ด่วนแล้ว ฉันจับแกไปตัวในห้องฉัน ว่าแต่เสียงอะไรวะ ไอ้พวกนี้ตัวอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยแกพูดภาษา boyfriend ได้เหรอไปดีปั๊บปิ๊บปั๊บไปดีปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บ ว้าวว้าวฉันเจอพวกเดียวกันที่พูดภาษา boyfriend ได้แล้วเว้ยแกต้องการอะไรอ่ะพวก ไม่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 มันจะไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่นี่ฉันเป็นเจ้าของตึกสูงลับฟ้าดูนี่สิเนี่ยตึกสูงขนาดไหนฉันให้แกพักที่นี่ได้นะแต่แกอย่าพังโลกใบนี้เลยฉันเป็นเจ้าของที่นี่แกพักอยู่ได้
Yes.
เออเออเอออะไรนะแกเอาจริงเหรอ เออเออเออ boyfriend จะจับตีเธอเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้ว ตอนนี้อาหารพังแล้วช่วยด้วย
โอ้โหฉันกำลังเล่นเกมอยู่เลยใครมาปลุกฉันเนี่ยเออขอเล่นเกมต่อแล้วกัน เฮ้อเล่นเกมนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยกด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  อะอะกูตาย อะอะโอ้โอ้โหโอ้โหฉันฟื้นแล้วโอ้โอ้ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเออทำไมตึกบ้านของเรามันถล่มวะเนี่ยโอ้โอ้เกมฉันโอ้โหยังได้ไม่จบขอเล่นต่อแล้วกันเออช่างแม่งแล้วกันถ้าเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ขอเล่นเกมก่อนแป๊บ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 เฮ้ยไม่ได้สิบ้าบอเราต้องสนใจสิ่งรอบข้างด้วยเออนี่ฉีดเข้าหัวใจเลยเออเออเอาละเออฉันจะปิดคอมก่อนนะอ่ะโอเคปิดคอมแล้ว ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยบ้าบอจริงๆฉันเล่นเกมของฉันอยู่ดีๆปะโถเอ้ยเฮ้ยแล้วฉันจะออกจากห้องนี้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอเคงั้นยิงอันนี้ละกันยิงเข้าไปโอ้ว้าวว้าวฮู้ฮู้ฮู้เปิดได้ผลว่ะแต่ตัวกูไม่เกรียมกันเลยทีเดียวเชียวบ้าจริงเออออกไปออกออกโอ้โหตัวฉันไม่เกรียมโอ้โหแต่ไม่ต้องห่วงฉันมีเซรุ่มอึ๊บฉีดเข้าไปฉีดฉีดเออฉีดเข้าไปเออเออมาแล้วเอออ๋อขอไปฟื้นร่างกายก่อนนะแป๊บหนึ่งเออโอเคโอเคเออโอเคอ่ะเอออ่ะโอเคเปิดประตูได้ก็ยังดีแล้วเออตัวกูไหม้เลยเออแล้วก็ฉีดเข้าหัวใจอีกทีหนึ่งฮึบฮึบเอออ๋อเออฉีดเข้าหัวใจอ๋อเอออ๋ออ๋อโอ้โหมาแล้วร่างกายกูมาแล้วแต่ตัวกูไหม้ด้วยโอ้โหตัวเป็นไฟตัวเป็นไฟกูไม่ได้ตื่นมารับความจริงเลยมารับความร้อนอ๋อ ช่วยด้วยอ๋อโอ้ถังดับเพลิงช่วยกูทีถังดับเพลิงดับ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 โอเค โอ้ยตัวกูไหม้ตัวกูไหม้เออฉีดเข้าไปอีกทีนึงเออเออโอเคเออเออโอ้โอ้โอ้อาการฉันมาแล้วโอ้โอ้โอเคปลอดภัยโอ้บ้าจริงที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้ boyfriend มันเป็นเจ้าของหอพักทำไมมันไม่ดูแลเลยว่าตึกถล่มได้ไงวะเนี่ยโอ้ดูสิสภาพโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยดูสิดู โอ้เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
ไอ้คอยช่วยฉันด้วยไอ้คอย ที่นี่มันมีพวกหัวชักโครกช่วยด้วย
โอ้อย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหแม่งเอ้ยตัวไหม้ไอ้บ้าเอ้ยเออเอออะไรวะเนี่ยคนดูแลหอพักเราก็โดนไฟไหม้ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเออเอาล่ะฉันจะเรียกรถดับเพลิงมาดับให้แกแล้วกันไอ้
ตาย
boyfriend เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเสียงอะไรกันวะเนี่ยอยู่ด้านหลังเรานี่หว่าโอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันเฮ้ยตัวพวกบ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันไปอยู่บนหัวชักโครกได้ไงวะเนี่ยไอ้พวกบ้าแกเป็นตัวอะไร
มัมมัมนั่น just มัมมัม this base สักประเดี๋ยวทอเล่นไว้
โอ้ชิบหายแล้วโอ้เอเลี่ยนชักโครกบุกรอ ไปดีกว่า เอาละพวกเรากองกำลังพวกเรามาพร้อมแล้วโอ้แล้วนี่หัวไอ้พวก Skibidi Toilet แน่ๆเลยกองกำลังพวกเราเตรียมพร้อมหรือยังบ้าจริงกองกำลังที่มาก่อนหน้าเราเดี้ยงไปหมดเลยไม่มีใครรอดสักคน
หัวหน้าครับเราจะเอาไงดีครับ
แกไปรายงานให้เบื้องบนซะแล้วก็บอกเบื้องบนว่าหน่วยที่มาก่อนหน้าเราตายหมดแล้วแล้วอีกอย่างเราต้องการรถถังด้วยขอมาเลยหนึ่งคันเอามาช่วยเรารู้สึกว่าคนจะสู้กับมันไม่ไหว
เฮ้ยโอเคครับจ่าผมไปแล้วนะ
เฮ้อเอาละส่วนพวกที่เหลือเดินต่อไปเฮ้อเดินไปจนกว่าจะเจอพวก Skibidi Toilet เฮ้อเอาละทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเอาละพวกเราทุกคนหยุดไว้เฮ้ยมีอะไรครับจ่า
ตอนนี้ฉันเจอเบาะแสใหม่แล้วนั่นก็คือไอ้หัวชักโครกมันโดนจัดจัดการจากตัวอะไรสักอย่างนะสิซึ่งกองทัพเรายังไม่สามารถจัดการมันได้เลยมันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างที่สามารถจัดการมันได้ดูหัวมันสิหัวมันหายไปมันต้องเกิดอะไรขึ้นที่นี่แน่ๆเลย
หัวหน้าครับ
ว่าไง
พวกหัวชักโครกมันอยู่ด้านหน้าเราครับท่าน
โอ้อะไรกัน มันมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับท่านโอ้เยอะเลยเออเออแล้วมันก็มาไอตัวใหญ่ด้วย
โอ้เอาละพวกเราทุกคนตั้งรับ โอ้โหพวกเรามันบุกเข้ามาแล้วเตรียมพร้อมตั้งรับยิงยิงหัวกูพวกเรายิงมั่วแล้วเข้ายิงเข้าไปลุยไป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 ทหารลบกันเลยไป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 
พวกเรา คืบหน้าเดินไปหามันโอ้โหเดินไปคอหลุดไปว้า
อ้าวพวกเรามันชนเราขี้แตกเลยโอ้โห เออปลิวกระเด็นไปหมดเลยโอ้โหพวกเราสู้มันไม่ได้หรอกเนี่ย ทหารขาฉันบาดเจ็บ ยิงเข้าไปยิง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 อ๋อยิงโดนตัวเองแล้วกู เออท่านครับตอนนี้มันพยายามจะเดินขึ้นมา พวกเราตั้งสติไว้ตั้งสติตียิงเข้าไปอ้ายิงโดนกูวตียิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าให้มันวิ่งเข้ามาได้ยิงเข้าไปนี่นี่นี่ยิงมันเข้าไปแล้วเข้า
ไอ้พวกโง่ กินตับแม่มเลยยับแม่มโอ้โหโอ้โหมันทำอะไรของมันวะ ตอนนี้พวกเราไม่มีใครรอดเลย เหลือแค่ฉันคนเดียวเออจ่าเฉยแต่จ่าเฉยขาขาดแม่เอ้ย อย่างนั้นแกเอาระเบิดฉันไม่กินอือมาถอดสลักแล้วยิงเข้าไปโยนเข้าไปฟิว เอออ๋อโดนใจเพื่อนตัวเองอีกแล้วเอ้ยแกโง่เอ้ยเอออ๋อโอ้โหแม่งเอ้ยไม่เป็นไรฉันยังเหลืออีกอันหนึ่งเอานี่ไปกินหนึ่งสองนี่โยนไปอ๋อปักตัวกูเอง กูจะตายอยู่แล้วกูต้องมาเจ็บเพิ่มอีกเหรอวะเนี่ยเออกองกำลังได้มาอย่างไรวะเนี่ยกองกำลังของฉันอยู่ไหน กองกำลังของท่านมาแล้วครับอ้ายตัวหนึ่งเดินแขนขาดนี่พวกเรามาแล้วพวกมาพร้อมรถถังนี่เหยียบแม่งให้หมดเลยเหยียบมันให้หมดเฮ้อเฮ้อ สิบบอมบอมบอมเย็บเย็บเย็บบอมบอมบอมจีบจีบจ้าครับผมมาแล้ว ผมไปเรียกกำลังเสริมมาเจ๋งเปล่าโอ้ดีมากแต่มึงลืมว่ากูอยู่ด้านใต้รถถังมึงมึงเหยียบกูแอกกูตายเฮ้ยเอาละพวกเราแก้แค้นให้จ่ารถถังยิงแม่มเลยหนึ่งสองโอ้ชิบหายแล้วพวกเราว้าว โอ้โหนี่เด็กเป็นไงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปดิเออมันไม่รอดแล้วเออเอาดูคอพวกมันสิคอมันหลุดออกมาแล้วนี่แน่ยิงเข้าไป เอาละพวกเราไปกันต่อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอาจารย์อ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ดีรถถังหายพวกทำไมอยู่ดีรถถังหาย
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่ของพวกมันนั่นกำลังจะโกรธ
แกทำให้ฉันโกรธแล้วนะเว้ย ไปสกีบิดีล่างแขนปืนกลจัดการมัน
โอ้ชิบหายนะมันมีแขนปืนกลด้วยแม่งขาแมงมุมโคตรน่ากลัวเลย เอาเราฉันจะยิงแกนี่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 เป็นไง
ยิงอ่ะฉันเหรอนี่แน่เป็นไงล่ะฉันยิงกลับบ้างเออนี่แน่เออเออนี่แน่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 โอ้โอ้
โอ้ตะกี้มันยิงติดหัวฉันมันไม่เป็นไรว่ะพวกหมวกเราทำมาได้ดีมากเอาล่ะพวกเราลุยมาวู้ฮู้ วู้ฮู้ไปไปอยู่ด้านหลังมันเหมือนที่เราเรียนมา
เออโอ้โหวิ่งเข้าไปหากลุ่มโจรไอ้โง่เอ้ยโอ้โห ไอ้โง่เฮ้ยไอ้โง่เอ้ยแกจะโดดเข้าไปหาศัตรูทำไมเล่า ว่าแต่ไอ้หมอนั่นมันอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่าวะโอ้โหใช่เลยชัดเจนโอ้ตายซะโอ้ จริงขากูอ่ะอ่ะ หลังกูเละไปหมดเลยเออขอเดาก่อนละกันทีหนึ่งอาจารย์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 เออไม่มีใครช่วยพวกเราเลยมนุษย์สูญพันธุ์แน่เออพวกเราไม่มีทางชนะหรอกเออไม่มีทาง
ฮึไม่มีทางอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
พวกเราคือ cameraman
เฮ้ย cameraman คืออะไรอ่ะ
คือคนที่จะมาช่วยพวกนายยังไงล่ะนี่นายต้องมีอาวุธอันนี้ถึงจะจัดการมันได้
เฮ้ยอาวุธเหรอ
เออเดี๋ยวฉันยิงให้ดู ฮ่าฮ่าฮ่าน่าขำตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันคือ cameraman ยิงนี่แน่ฮึบนี่แน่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  อ้าวชิบหายแม่งเอ้ยกูไม่น่าซื้อมาจากจีนเลยตาฉันบ้างนี่อ้าโอ้โหโอ้โห cameraman เออแดกเออเออไปไม่เป็นโอ้โหโชคดีนะมนุษย์ขอเออไปตั้งหลักแป๊บหนึ่งก่อนนะอ่ะเออมึงมาทำไมถ้ามึงกากอย่างนี้
ฮึสวัสดีครับผมของจริงมาแล้ว
เฮ้ยยังมีอีกอ่ะ
สวัสดีข้าคือสปิเกอร์แมนร่างใจแอนนะอาวุธจริงๆที่จัดการมันได้นั่นก็คือนี่ต่างหากที่คือปืนลำโพงสุดเจ๋งเราสามารถเอาไปยิงใส่พวกนั้นได้พวกนั้นมันจะปวดหูแล้วก็ตายไปเองเอาล่ะนะดูนี่หนึ่งสองนี่แน่อ้าวฮึบนี่แน่อ้าว เออ นี่แน่เป็นไงนี่นี่มันแสบหัวมันแสบหูไหมล่ะนี่มันแสบมันแสบหูไหมนี่มันแสบหูมันแสบหูไหม
อ๋อไอ้โง่
นี่แน่
โอ้โหแม่งโง่
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมขอไปก่อนดีกว่าโชคดี
เออกูตายต่อดีกว่าอ่ะ ไอ้ป่าเอ้ยอย่ามาไล่ฉันอย่ามาไล่ฉัน สปบอมบอมบอมเยสเดี๋ยวเดี๋ยวบอมบอมดิสอย่าจะทำร้ายฉันเลยนะจะทำร้ายฉันขอร้องละขอร้องละเดี๋ยวก่อนนะใครอยู่ด้านหลังกูเนี่ยพี่กูตกใจหมดเลยมึงเป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมเกมมีหน้าเป็นกล้องอ่ะเกมเป็นตัวอะไร
แกนี่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยใช่ไหมฉันคือตัวละครตัวใหม่เว้ยเฮ้อจำไม่ได้หรือไงไม่เคยดูหรือไงวะ อี พี ที่สี่สิบแปดน่ะไอ้โง่
เฮ้อพวกแกมันปีศาจพวกแกมันปีศาจ
โอ้ปีศาจป้าเดี๋ยวกูทุบหัวแม่งทีหนึ่งเลยหมั่นไส้เออออกไปไอ้โง่ไอ้ติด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 กูอาวุธกูอีกโอ้โอ้เอาละฉันจะจัดการแกพวกแกให้หมดเลยเฮ้อเอาละเย้ ฮึบเย้เฮ้อกดนี่จึ๊บนี่กดไปหนึ่งย่าเฮ้อปั๊มที่หัวใจนี่แน่นี่แน่ย่าฮ่า กระโดดไปกดจะจึ๊บกดอีกหนึ่งฮู ปั๊มที่หัวชักโครกนี่แน่เฮ้อกดอีกหนึ่งเฮ้อนี่แน่เฮ้อจ้าเฮ้อนี่แน่ใช้ศอกฟาดอาจารย์แล้วก็กระโดดไปอีกกดอีกหนึ่งเฮ้อแล้วก็อันนี้จิ้มที่หัวนี่แน่กดอีกหนึ่งเฮ้อเอาละมีใครอีกไหมนี่แน่เฮ้อตายกันให้หมดไส้พวกโง่เฮ้อนี่นี่ล้มกันให้หมดล้มกันให้หมดเฮ้อพวกแกกดลงชักโครกเดี๋ยวนี้นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเฮ้อนี่นี่ฮ่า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 เฮ้อเสร็จฉันไอ้พวกนี้คือนอนสีมองเท่งกันเลยไหมล่ะ อ้าวแล้วแกนี่ทำไมแกยังไม่ตายวะเนี่ย
ขอโทษครับจะทำผมเลยนะครับผมขยับตัวไม่ได้
ไม่สนเว้ยนี่กดชักโครกนี่นี่ลงชักโครกไปซ่าไอ้โง่นี่เฮ้อแล้วก็ตายเป็นเพื่อนแก ซ่านี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า มางั้นถึงข้าแล้วโฮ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 ข้ามาช่วยพวกแกแล้วมนุษย์โอ้นี่มันสปีกเกอร์แมนไททันนี่นา